สวัสดีค่ะ มาเร็วๆ มาเร็วๆ สองสาว ใจเย็นเด้อ ฮีออก
ชะนีร้องผัวผัวผัว
ไสล่ะชะนี อ๋อ นี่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  ไปชะนีนี่
ผัวจ๋า
ไปที่ไหนลั่นที่นั่นแล้ว สี่คนนี้ โอ้ย นี่เดชะนีฮ้องหาผัว ผัวค่ะ ผัว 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 ฮัลโหล หนุ่มสาว อันนี้จอดหาชะนีร้องหาผัวแม่นบ่จ้า
ผัวไม่มีค่ะ
มา มาไปหาทางเทิงก่อน จั่งลงมาทางใต้มา เออ แม่น โอ้ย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  อันนี้ก็เป็นชะนีฮ้องหาผัว โอ้ย โอ้ย เร็วๆ สองสาวนั่นนะ โอ้ย โอ้ย ดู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  มันเขย่านะ โอ้โอ้โอ้ เร็ว เอา ยกล้อ ยกล้อที่ ยกล้อโซ่ที่ สองคนนี่ ตีลังกาบ่พอแล้ว เห็นพร้อมแล้วเหรอ อันนี้มาสวนสัตว์โคราชเด้อจ้า แหล่ปีปีเบิด ดูดูดู ระวัง ระวังมันออกมาร้องหาผัวด้วยเด้อนะ อันนี้เขาเอิ้นนกหยังวะ เอิ้นนก
นกฟลามิงโก
เร็วๆ จ้าสองสาว โอ้ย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  เออ นักเลงเนาะ นี่นี่นี่ มีคนถ่ายรูปให้เราเห็นมั้ยนะ เอา ยังไม่เห็นอีกเนี่ย
ไปดูแรดไหม
แรด
ไปดูเพื่อนเรา ไปดูเพื่อนเราไหม
โอ๊ย ไม่เป็นไรอ่ะ เรายังไม่อยากดูเพื่อนเราอ่ะ อ้าว อ้าว อย่าชิว อย่าชิว ถีบ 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 อ้าว แข่งกัน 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 อ่ะ
ชนได้ล่ะ
โอ้ย บ่สนดอก เอา ให้คนบ่ได้กินข้าวกินน้ำมาปั่นจักรยงจักรยานเดี๋ยวนี้
นกอินทรีเปล่าวะ ช้างอยู่นู่นดิ
ใส่ อยู่ใส่ช้าง
อันนี้ควาย
ใส่ควาย
อันนี้ควาย
อยู่ใส่เรา
ควาย
ควาย
ควายจ๋า
หาท่านได้เห็นอยู่ไหมอะ
ก็นู่นน่ะควาย
ใส่โตมันโอ้เห็นละเห็นละ
ควาย
วิวดีอยู่เด ควาย น้องควาย
ควายป่าแอฟริกา
อันนี้อหย่างอยู่ฝั่งนี้บัดนี้
เจ้าไก่ป่าอยู่นู่น
อีหยังนั่นนั่นนั่น โตยังวะ
นกยูง
เออนกยูง
มันอยู่ในเห็นไหมนะมันอยู่
โอ้ย นี่ออกโอ้ย
ในโพรงหินนะเห็นไหม
ไปไปไปเอาช้างไปเอาช้างไปเบิ่งช้าง
อันนี้ละเพื่อนฉันช้างเพื่อนฉัน
เออเนาะ เว้าถือพี่ปุ่มจริง
กลับไม่ถูกใช่ไหม มันกลับไม่ถูก
ใคร
เนาะ ถ่ายรูปอยู่นี่ ไป
เขาไม่รู้ไง
เราไปดูช้างกันเถอะ เราไปดูเพื่อนฉันดีกว่า แข่งกันไหมยกล้อเถอะ
ให้แคทไปน้ำหน่อยมา
เอาไปไหน
ไปไหน ไปไหน พี่ปุ้มพี่ปุ้มต้องมาอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวจะตามสูตรไป วันนี้เข้ามากับผู้ชาย เลี้ยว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 ตีไปเลี้ยว ตีไปเลี้ยว อุ้ยตัว เลี้ยวไปดูช้าง
อุ้ยนี่ไงช่าง
อุ้ยทำไมเหมือนมันอ้วนเลยวะ
ก็นึกว่าปลอมเว้ย เฮ้ยจ้าง น้องจ้าง
ระวังรถลูก
โอ๊ย
เร็ว
โอ๊ย
ก็ดูเด็กด้วยสิคะ
น้องจ้าง
เอ๋ไม่ดูร้านดี
เออเจ้าของบ่เบิ่งหลานเองเนาะ
เออเบิ่งร้านนี้เลยมาว่าเฮามาดูร้าน
เออ
แล้วก็
มาเนมตาซักตาขวางใส่เฮาเด้เฮาทันได้เฮ็ดหยังผิดอยู่
คุยกันหาว่าเด็กมันไม่รู้เรื่อง ก็แค่อุ้ยเฉยๆยังไม่ได้ว่าอะไรเลยเนาะ
เออ มามองเด้
เด็กก็ยังยิ้มให้ อืม
ใส่
คุยยีราฟอยู่นู่นแคท
เออนู่นนู่นนู่นยีราฟคอยาวอยู่พุ่น เอ็งนั่งท่านี้นะเอ็งอย่าบอกเลยว่าเอ็งเจ็บดากอะ เพื่อเอ็งอยากได้ยิ้มเลยเอ็งต้องนั่งท่านี้นะ
อืม ก็มักยกล้อเนาะ
เฮ้ยสวยอ่ะ
สกอยจักรยานนะคะวันนี้
ใน ในอุโมงค์เมื่อกี้เนี่ยภาพสวยเลย ห้ามปั่นจักรยาน ห้ามจักรยานห้ามปั่นว่าสันโอ๊ยว้าว
หามาจักรยานขึ้นนู่น
เออเมียน เฮ้ยอันนี้เขาเอิ่นตัวอย่างมันน่ะ
นะ
นั่นน่ะ
ไม่รู้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เออ
โอ๊ย บอแนมบอซันไงเมื่อกี้เนี่ยเออเอออุ้ยเจ็บดากเฮีย ตกตะลุกค่อยๆเด้อ เจ็บดาก
วิรถบัส เท่ไหมล่ะหวาน เท่ดีไม่มีโลรถบัสไม่มีโล
น้องยีราฟ ทางไหนซ้ายขวา
ใช่
ซ้ายซ้าย ไปซ้ายไปซ้ายซ้ายได้ซ้าย <laughs> ซ้ายได้ซ้าย ไหนเองคือมีหาที่ถ่ายรูปจักทีวะ
ก็ยังว่าอยู่
เออนู่นนู่นนู่น เฮ้ยนี่เด็ดแรด
ไหนก็แรดไหมล่ะ ไหนแรด
นั่นเด อุ้ย
เอาจอดถ่ายรูปได้ปะ
ปะ แรดขาว นั่นเดเดี๋ยวขี่ก่อนจังหน่อย
โอ้ยฮ้อนเปิดใส่เม็ดแล้วฮ้อน
ห่อนจริงเองถอดรถแล้ว นี่แรดขาวมันอยู่ใส่ละโตมันวะเนี่ย โอ้ยเองเสพขาเด
บ่เคยโดนแดดจักเทื่อเนาะ
โอ้ยบ่ถือจังใด ไป <laughs> ออกอยู่เด้อ หามาบาปกันหลาย คือเขาเอื่นอย่างนะอีตัวนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่ไก่ ไม่ได้มานานบ่รู้
โอ้ แม่นบ่ได้มานานดอกนี่บ่ได้มาเลยเหรอ เทื่อแรกแล้วในสวนสัตว์โคราช
พี่ไม่ได้มา2 ปีแล้วเดี๋ยว
โอ้ยคนพื้นที่เนาะ อันนี้คนจากไสบูมานี่ เดี๋ยวไปพอกันคลิปหน้า